สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับรายการคิดดีสังคมดีทางสถานีโทรทัศน์ TNN2 ท่านผู้ชมครับในช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาท่านผู้ชมจะได้ติดตาม รายการโดยเฉพาะ ในช่วงของหลักสูตรของสถาบันพระปกเกล้าคือหลักสูตรปปลนะครับซึ่งในแต่ละปีก็ จะนำนักศึกษาในแต่กลุ่มหรือเรียกว่าบ้านที่ไปลงในโครงงานต่างๆเนี่ยมานำเสนอผลงานที่เป็น sandbox นะครับก็ท้ายสุดก็เหลือกลุ่มสุดท้ายแล้วครับสำหรับปปล รุ่นที่ 28 นะครับซึ่งวันนี้ก็เป็นคิวของบ้านราชประสงค์นะครับประเด็นของบ้านราชประสงค์ที่ทำคือโครงการพัฒนานวัตกรรมเพื่อยกระดับศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ครับแขกรับเชิญก็มี 3 ท่านครับวันนี้ก็มีท่านแรกก็พลตำรวจโท พลโทดรเจตจันทร์สนามแล้วก็นายแพทย์สุรชัยโชคครรชิตชัยนะครับแล้วก็ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรกฤษณ์ เจ็ดวรรณะนะครับสวัสดีทั้ง 3 ท่านครับ
ครับ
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 สวัสดีครับ
ก็เรียกว่าโครงการของหลักสูตรปปลค่อนข้างที่จะพิเศษคือไม่ได้ทำเอกสารวิชาการอย่างเดียวแต่ให้โจทย์ที่จะลงสนามไปสร้างโครงการ
ครับ
sandbox เพื่อตอบโจทย์เรื่องของประชาธิปไตยเรื่องของการมีส่วนร่วมต่างๆนะครับ แน่นอนนะครับในแต่ละบ้านก็จะมีการเลือกโครงการของตนเองนะครับ โจทย์ที่สถาบันให้เนี่ย บ้านราชประสงค์เลือกยังไง ที่ว่าเราจะทำโครงการนวัตกรรมเนี่ยมีที่ไปที่มาอย่างไรบ้างไหมครับ
ครับ
ก็เนื่องจากว่าสถาบันพระปกเกล้าก็ส่งเสริมเรื่องการมีส่วนร่วมในประชาธิปไตยแล้วก็ลง
ครับ ครับ ครับ
โจทย์ในปีนี้ก็เป็นเรื่องนวัตกรรมทั้งเรื่องการยกระดับ
ครับ ครับ
ในเรื่องการศึกษาด้วยทั้งเรื่อง
ครับ
อื่นๆด้วยครับแต่ที่บ้านราชประสงค์เราสนใจในเรื่องของ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กต้องการจะให้มีนวัตกรรมทั้งเรื่อง
อืม ครับ
การศึกษาและเรื่องทั้งเรื่องโครงสร้างพื้นฐานรวมทั้งเรื่องที่จะพัฒนาให้เด็กมีการเรียนรู้ที่จะส่งผลให้ดีขึ้นโดยเราได้มีการทำ
ครับ ครับ อืม
ผลิตโครงสร้างพื้นฐานที่ดีรวมทั้ง
อืม
นวัตกรรมเรื่องสื่อการเรียนการสอนเราทำแอปพลิเคชันเพื่อตอบสนองต่อให้เกิดประสิทธิภาพในการ
ครับ อืม
บริหารจัดการให้ดีขึ้นครับ
ครับออกมาก็เน้นในเรื่องของ ซอฟต์แวร์ที่จะมาพัฒนาเด็ก
ซอฟต์แวร์ด้วย ครับ
ครับแสดงว่าในกลุ่มเนี่ยมีผู้เชี่ยวชาญทางด้าน
ครับ ครับ
ซอฟต์แวร์ใช่ไหมครับ
นวัตกรรมซอฟต์แวร์
ครับต้องเรียนว่าอย่างที่ท่านประธานบ้านราชประสงค์กล่าวนะครับว่าจริงๆเรา
ครับ ครับครับ
อืม
ศึกษาในเรื่องของปัญหาในปัจจุบันของประเทศไทย
อืม
นะครับซึ่งเรามองว่าปัจจุบันเนี่ยเด็กเกิดน้อยลง
ครับ ครับ
แต่ผู้สูงอายุเนี่ยมีมากขึ้น
มากขึ้น
ปัจจุบันเราเป็นสังคมผู้สูงอายุ
ผู้สูงอายุ
ในรอบ3ปีนี้ เด็กเนี่ยเกิดน้อยกว่า 500,000 คนต่อปี
อืม
ขณะมีผู้เสียชีวิตมากกว่า 500,000 คน
มีเกณฑ์ไหมครับว่าเฉลี่ยมันควรไม่ต่ำกว่าเท่าไหร่เด็กเกิด
จริงๆแล้วเนี่ยอัตราการเกิดเนี่ยน่าจะอยู่ที่ประมาณสักร้อยละ2นะครับนะแต่ทีนี้เนี่ยต้องบอกว่าในภาพรวมแล้วเนี่ยอัตราเด็กเกิดน้อยลงไปเยอะครับท่าน
2% ครับครับ
เพราะฉะนั้นอนาคตเนี่ยประเทศไทยจะมีประชากร
อืมอืม
ลดลงนะครับ
ครับ
ครับ
มีประมาณการว่าอีกประมาณสัก 20-30 ปีเนี่ยประชากรในประเทศไทยเนี่ยอาจจะลดเหลือแค่ประมาณสัก
ครับ
40 ล้านเท่านั้นเอง
ครับครับ
ครับ
เพราะนั้นอยู่ในช่วงที่เราน่าจะต้องมีการดูแลเด็กเล็กที่เกิดมาจำนวนน้อยเนี่ยให้มีคุณภาพครับ
ครับ อ๋อนี่คือประเด็น
ครับ
ก็เลยเป็นโจทย์ที่เรามองครับท่าน
ใหญ่เลย <laughs> คือถ้าจำนวนน้อยแล้วยังคงไม่มีคุณภาพเนี่ยเป็นปัญหาของประเทศเลย
ครับ ครับ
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 หลังจากที่ได้โอเคได้ตกผลึกแล้วว่าเราจะไปทำโครงการพัฒนาเด็กเล็ก ในเขตพื้นที่อยู่ตรงไหนครับเด็กเล็กเนี่ย
หนองแขมครับ
อ๋อหนองเขมใช่ไหมครับ
หนองแขมกรุงเทพมหานครครับ
เป็นศูนย์หรือเป็นอะไรครับ
เป็นศูนย์พัฒนาเด็กเล็กอะครับ
ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กภายใต้การดูแลของกรุงเทพมหานคร
ครับ
ของเขตหรือเปล่าอ๋อ
ของเขตครับ
เขาเรียกว่าศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก
เขตนะ ครับ
สามัคคีชุมชนหมู่3เขตหนองแขมครับ
อ๋อครับครับ
นะครับ
แล้วก็ อย่างที่ท่านคุณหมอพูดว่าปัญหาของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กมันมีเยอะเนื่องจากทั้งเราก็ขาดแคลนทั้งเรื่องบุคลากรด้วยทั้งเรื่องเครื่องมือเครื่องใช้ทั้งเรื่อง
ครับ ครับ ครับ
โครงสร้างพื้นฐานที่ว่าเรื่องความปลอดภัยและในช่วงที่เราลงพื้นที่เนี่ยฝุ่น
ครับ ครับ
PM 2.5 กำลังเยอะพอดีฮะแล้วก็เรา
ครับ ครับครับ
อืมอืม
มีอาจารย์จากเทคโนโลยีราชมงคลเนี่ยที่ว่ามีความเชี่ยวชาญเรื่องการ
ครับครับ อ๋อ
พัฒนานวัตกรรมเรื่อง
ครับ
เรียกว่าอะไรนะเรื่องห้องปลอดฝุ่นห้องปลอดฝุ่นครับเดี๋ยวให้อาจารย์เขา
แล้วห้องเรียนปลอดฝุ่นครับ
ครับ
ขยายความนิดนึงครับ
ครับ
ครับ
ครับคือประเด็นสำคัญของโจทย์ที่เราได้รับเนี่ยครับเราก็ส่งเสริมให้มีกระบวนการมีส่วนร่วม
ครับ อืมอืม
นะครับแล้วก็เรื่องของนวัตกรรมที่จะมาประยุกต์ใช้กับโครงการ
ครับ ครับ ครับ
ทีนี้กระบวนการมีส่วนร่วมเนี่ยครับพอเราโฟกัสไปที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเนี่ย
ครับครับ
เราก็ลงพื้นที่ครับไปพบปะกับครูผู้ปกครองนักเรียนนะครับ
ครับ
ในช่วงที่เราลงพื้นที่เนี่ยครับ
ครับ
เราพบว่าปัญหาสำคัญในแง่กายภาพและสิ่งแวดล้อมเนี่ยที่คุณครูนักเรียนรวมทั้งผู้ปกครองเนี่ยอยากให้ปรับปรุงก็คือเรื่องฝุ่นพิษ
อืมครับ อืม
หรือฝุ่น PM 2.5 นะครับที่เราเจอแล้วเขตหนองแขมเนี่ยครับเป็นเขตที่มีปัญหา
ครับ ครับ ครับ
ถ้าจัด ranking เนี่ยครับเป็นเขตที่มีปัญหาเรื่องฝุ่นพิษเนี่ยติดอันดับสูงที่สุดในกรุงเทพมหานคร
โอ้ไม่ได้ใจกลางกรุงเทพไปอยู่ชาน
ใช่ครับแล้วติดอันดับแบบต่อเนื่องมากๆนะครับในช่วงที่ทำเพราะฉะนั้น
ครับครับ ครับ
ปัญหาเร่งด่วนนะครับที่ทางโรงเรียนเนี่ย
ครับ ครับ
ทางคุณครูเนี่ยผู้ปกครองอยากให้เรารีบดำเนินการเนี่ย
ครับ
ก็คือเรื่องการปรับปรุงห้องเรียนเนี่ยให้เป็นห้องเรียนปลอดฝุ่นเราคงเคยได้ยินคำพูดนี้นะครับห้องเรียนปลอดฝุ่นว่าจะทำยังไงให้ห้องเรียนเนี่ยเป็นห้องเรียนปลอดฝุ่นให้ได้ทำให้เด็กเนี่ยมีคุณภาพชีวิตนะครับที่ดีขึ้นอย่างเงี้ยครับ
อืมอืม ครับ ปกติห้องเรียนของเด็กเนี่ยมีแอร์ไหมหรือว่าเป็น
ไม่มีครับ
ห้องเรียนที่เราไป
ไม่มีแอร์
ไม่มีครับ
ปฏิบัติเนี่ยไปลงพื้นที่เนี่ยครับไม่
ครับ
มีระบบปรับอากาศ
ครับ
ครับ
ครับ พอพูดถึงเรื่องของการมีส่วนร่วมเนี่ยพอมาศูนย์พัฒนาเด็กเล็กไม่ทราบว่าตัวละครของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเนี่ยที่เราเข้าไป ไอ้สร้างการมีส่วนร่วมเนี่ยนอกจากครูเด็กด้วยไหมครับเด็กมีส่วนร่วมด้วยไหม
อย่างนี้ครับต้องเรียนว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราไปศึกษาหลายศูนย์นะครับ
เด็กด้วย
ครับครับ
ทั้งหนองแขมนะครับแล้วก็เราไปดูที่ภูมิภาคที่ปทุมธานี
ครับ อืม
ที่สมุทรสงคราม
ครับ
นะครับรวมทั้งจะไปดูที่นครราชสีมา
ปริมณฑล ครับครับครับ
แล้วเราก็ไปดูศูนย์เด็กเล็กในพื้นที่ห่างไกลเราได้ไป
ครับครับ
survey ดูข้อมูลที่แม่ฮ่องสอนด้วย
ครับ
ก็เลยเห็นว่ามีความหลากหลาย
อืมอืม
ครับ
ในการพัฒนาศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก
ครับ
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยสายบังคับบัญชาเอง
ครับ ครับ
ก็มีหลายสังกัด
ครับ
เพราะฉะนั้นผมมองว่าถ้าเราจะหาตัวอย่างและเราจะทำในเรื่องของเชิงบริหารจัดการ
ครับ
เราก็เลยเลือกที่ตัวกรุงเทพมหานครเพราะว่าเนี่ยเราเข้าไปคุยกับท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
อืม อ๋อ
ท่านชัชชาติเลย
งานนี้คุยกับท่านผู้ว่าเลย
คุยกับท่านผู้ว่าเลยแล้วท่านก็มอบมายังท่านรองผู้ว่า
ครับครับ
ครับ
ท่านรองปลัด
ครับ
ที่ดูแลเรื่องนี้เพราะฉะนั้นเราคิดว่าเวลาเราทำแล้วเนี่ยเราจะทำภาพรวมบูรณาการทั้งหมดตั้งแต่ในเรื่องของการบริหารจัดการ
ครับ อืมอืม อืม ครับ
อันที่2ก็คือ stakeholder บุคคลที่มีส่วนร่วม
อืม อืม
ในศูนย์เด็กเล็กทั้งหมด
ครับ
ก็คือตั้งแต่การบริหารจัดการในศูนย์เด็กเล็กซึ่งอยู่ภายใต้ของเขตนะครับนอกจากนั้นเนี่ยศูนย์เด็กเล็กเนี่ยก็จะมีคุณครู
ครับ อืม ครับ
เราก็เห็นว่ามีความหลากหลายในเรื่องของคุณครู
อืม ครับ
นะครับรวมทั้งชุมชนที่มีส่วนร่วม
ดึงชุมชนเข้ามาด้วยอ๋อครับ
และผู้ปกครองเราเข้าไป ได้คุยกับทุกภาคส่วน
ครับ ครับ
และที่สำคัญคือเด็กเล็กครับ
อืมอืม
เราได้เข้าไปดูเด็กเล็กเลยว่าเด็กมีความต้องการมีความอะไรก็เลยเป็นที่ไปที่มาว่าทางเราเดี๋ยวจะทำ2เรื่องหลัก
ครับ
เรื่องที่1ก็คือการยกระดับคุณภาพมาตรฐาน
อืม
ของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะครับอันที่2ก็คือเราคิดจะสร้างนวัตกรรม
ครับ อืม
ที่เป็นสื่อการเรียนการสอน
อ๋อคือสื่อการเรียนการสอนครับ
ครับที่เป็นแอปพลิเคชันแล้วก็เรื่องที่สำคัญมากที่อาจารย์กิตจะเล่าในรายละเอียดคือเรื่องโครงสร้างสิ่งแวดล้อมความปลอดภัย
ครับ ครับ ครับครับ
ลงไปถึงเรื่องการจัดตั้งติดตั้งห้องปลอดฝุ่นครับอาจารย์
ห้องปลอดฝุ่น
ใช่ครับ
อย่างนั้นทุกห้องนี้ก็ต้องหมายว่าต้องมีห้องแอร์หมดหรือเปล่า
ที่เราพัฒนาเนี่ยเป็นห้องเรียนที่ไม่มีระบบปรับอากาศที่เป็นห้องแอร์นะครับ
คำว่าห้องปลอดฝุ่น ครับ
สาเหตุเป็นอย่างนี้ครับเราก็คุยกับทางโรงเรียนเนี่ย ตอนแรกเราก็มุ่งไปสู่การทำให้ห้องเป็นห้องระบบปิดแล้วก็มีระบบปรับอากาศและมีระบบฟอกอากาศในห้องแต่ปรากฏว่าอาจารย์ที่นั่นได้เล่าว่าในช่วงที่มีการระบาดของโควิดเนี่ย
อืม ครับ ครับ
ก็มีปัญหามากพอเป็นห้องระบบปิดเนี่ยครับ
ครับ
เด็กเด็กเล็กๆเนี่ยจะติดเชื้อติดหวัดกันง่ายเขาก็บอกว่า
อืม
บางช่วงเวลาเนี่ยจริงๆระบบปรับอากาศเนี่ยเขาก็ไม่ได้มีความจำเป็น
ครับ อืมอืม
เพราะฉะนั้นระบบที่เราพัฒนาขึ้นเนี่ยมันมีความท้าทายว่ามันต้องพัฒนาอยู่ในระบบที่ไม่มีระบบปรับอากาศ
ครับ
เพราะฉะนั้นระบบห้องที่เราพัฒนาขึ้นเนี่ยครับเป็นระบบห้องเรียนปลอดฝุ่นที่เรียกว่าระบบแรงดันบวก ความหมายคือเราจะดึงอากาศบริสุทธิ์จากข้างนอกครับนอกห้องเรียนนะครับ ไปกรองไปดักกลิ่นแล้วก็ ปล่อยอากาศเข้าไปในห้องเรียนในห้องเรียนเนี่ยครับก็จะเป็นระบบแรงดันบวกคืออากาศเนี่ยก็จะเป็นไหลออกไปข้างนอกนะครับผ่านทางช่องเปิดต่างๆไม่ว่าจะเป็นประตูหน้าต่างที่มีรอยช่องว่างอะไรเนี่ยครับอากาศก็จะไหลออกข้อดีของมันคืออากาศจากข้างนอกเนี่ยครับที่เป็นฝุ่นก็ไม่สามารถที่จะไหลเข้าไปในห้องเรียนได้เพราะข้างในเป็นแรงดันบวก
อืมอืม อืมอืม ครับ
ระบบห้องเนี่ยมันก็จะไม่ต้องจำเป็นต้องปรับอากาศ อากาศก็จะ จะบริสุทธิ์อยู่ตลอดเวลาและเป็นห้องที่ปลอดฝุ่น
ครับ ครับ
นะครับเรามีการทดสอบก็ติดตั้งเครื่องมือวัดครับเครื่องมิเตอร์วัดเลยครับแล้วก็ดูว่าก่อนที่เราเปิดเครื่องเนี่ย
อืม
อากาศปริมาณฝุ่น PM 2.5 ในห้องเนี่ย
อืม
มีปริมาณเท่าไหร่
ใช้เกณฑ์ในห้องเป็นเกณฑ์
ใช้เกณฑ์มาตรฐานนะครับ
ครับ
37.5 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร
อืม ครับครับ
ปรากฏว่าเราทดสอบครับก่อนที่เราจะติดเครื่องเนี่ยก่อนเปิดเครื่อง
อืม ครับ
ก็ทดสอบหลายวันเลยครับก็ค่าเนี่ยเกินค่ามาตรฐาน
ครับ อืม
ความหมายคือมีผลกระทบต่อสุขภาพอนามัยของเด็กแต่พอเราใช้ระบบนี้ไปเนี่ยครับปรากฏว่าเราวัดต่อเนื่องหลังจากที่มีการเปิดเครื่องเนี่ย
ครับ
ค่าก็ต่ำกว่าเกณฑ์ทั้งหมดนะครับอยู่ในเกณฑ์มาตรฐาน
อืม
ที่เด็กสามารถอยู่ได้โดยปลอดภัย
ครับ
นะครับอันนี้ก็ผลจากที่เราได้ดำเนินการติดตั้งและก็ลองทดสอบตรวจวัดดูครับ
ครับ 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 ครับเมื่อกี้บอกว่าเป็นเขตที่ว่ามีอัตรา PM ค่อนข้างสูงสุดแสดงว่าถ้านี้เป็นในผลลัพธ์ออกมาเป็น sandbox ที่ดีเนี่ยที่อื่นก็ ถ้า PM น้อยกว่าก็ยิ่งง่ายขึ้นใช่ไหม
ครับคือ ผลจากที่เราได้ดำเนินปฏิบัติเป็นโครงการนำร่องเนี่ยครับจริงๆก็มีการขยายผลทางกรุงเทพมหานครก็เอาโมเดลนี้ครับ
ครับ ครับ ครับ
จะไปดำเนินการในส่วนอื่นๆต่อเนื่องแล้วก็มีหน่วยงานต่างๆครับจากท้องถิ่นที่เราเคยไปนำเสนอผลงานเนี่ย
อืม ครับ ครับ ครับ
ก็ได้ขอแบบขอรายละเอียดของโครงการเราเนี่ยเพื่อจะไป
ครับ ครับ
apply ในพื้นที่ครับ
ครับ
ก็เราก็คิดว่าน่าจะมีผลในการนำไปปฏิบัติต่อเนื่องจากที่เราดำเนินการเป็นโครงการนำร่องครับ
ครับ ครับ ครับพอพูดถึงคุณภาพชีวิตนอกจากสิ่งแวดล้อม PM ต่างๆเนี่ย มิติของคุณภาพชีวิตที่เข้าลงไปทำโครงการเนี่ยมีมิติอื่นอีกไหมครับ
ก็อย่างที่เดี๋ยวผมดึงว่าโครงการของเรามันก็มีวัตถุประสงค์อยู่
ต้อง
4 ข้อถือว่า
ครับ
อันดับแรกที่เราจะคุยก็คือเราจะทำเรื่อง สื่อการเรียนการสอน โดยนำแอปพลิเคชันที่เราพัฒนาขึ้นมาเป็นนวัตกรรมเนี่ย
ครับครับครับ
สื่อการเรียนการสอนก็มีทั้งเรื่อง
อืม
การคุณภาพชีวิตด้วย ทั้งเรื่อง
ครับ
ตารางเรียนตารางสอนเรื่องอาหารการกินเรื่อง
อืม
แนวคิดของประชาธิปไตยของพระปกเกล้าแล้วก็มาใส่ไปด้วยนะครับ แล้วก็ข้อที่ 2 คือต้องการบริหารจัดการที่ดีของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเพื่อให้เกิดความปลอดภัยมากขึ้น
อืมอืม ครับ ครับ
และที่ 3 อย่างที่คุณหมอพูดไปเราจะพัฒนาเรื่องโครงสร้างพื้นฐานที่ดี
ครับ
แล้วก็สิ่งแวดล้อมทำให้เกิดความปลอดภัยมากขึ้นจากฝุ่น
ครับ ครับ
PM 2.5 แล้วก็อันที่4คือวัตถุประสงค์ต้องการให้ชุมชนมีส่วนร่วมทั้งผู้ปกครองทั้งครูทั้งนักเรียนนะทั้งเรื่องการมีส่วนร่วมได้หลายเรื่องนะครับที่พูดไปก็ครบในวัตถุประสงค์ของโครงการเราครับ
อืม ครับ ครับ หมายถึงการมีส่วนร่วมเนี่ยของหลายๆกลุ่มเนี่ยเป็นมิติไหนครับเพราะว่าไม่ว่าทำโครงการต่างๆทุกกลุ่มมันต้องเข้ามามีการระดมสมองหรือว่าเราโครงการของเรามีการไปสำรวจพูดคุยกับทุกกลุ่มที่เกี่ยวข้องก่อนหรือเปล่า
คืออย่างนี้ต้องเรียนว่าหลังจากที่เรามีแนวคิดในเรื่องการพัฒนานวัตกรรม
ครับ ครับ ครับ
นะครับเราจะผลิตแอปพลิเคชันขึ้นมานะครับขณะนี้ได้ใช้แล้ว
อืม ครับ
ที่เรียกว่า Kid to Go
คิดถูกโก
นะครับซึ่งสร้างบน
โปรแกรมแคปแอป
base ของไอ้ Official Line
ระดับอายุศูนย์เด็กอายุเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่
ขณะนี้อยู่ในช่วง0 ถึง 3 ปี
0 ถึง 3 ปี
ครับซึ่งจริงๆเราตั้งเป้าว่าจะไปใช้ใน0 ถึง 6 ปีเลยครับผม
อ๋อ
เพราะฉะนั้นตอนนี้เด็กมีทั้ง2ส่วนก็คือในช่วง 3 ถึง
ครับ
6 ปีด้วย
อืมอืม
เพราะฉะนั้นศูนย์ที่เราดูแลอยู่เนี่ยก็อยู่ในช่วง0
ครับ
ถึง 6 ปี
ครับ
ก่อนที่จะเข้าอนุบาลครับท่าน
ครับ
เพราะฉะนั้นในโปรแกรมแอปพลิเคชัน Kid2Go เนี่ย
ครับ
จะเป็นโปรแกรมสื่อกลางเลยครับท่าน
อืม
อันดับที่1เหมือนที่ท่านประธานบอกคือเราใส่สื่อการเรียนการสอน
ครับ ครับ
โดยเฉพาะสื่อการเรียนการสอนของความเป็นพลเมืองที่ดี
อืม
จากสถาบันพระปกเกล้าซึ่ง
ยากไหมกับเด็ก0 ขวบถึง3 ขวบ
เด็กสนใจครับ
กับความเป็นประชาธิปไตยเนี่ย
แต่ เป็นการใช้โดยผู้ปกครองนะครับไม่ใช่เด็กเด็กใช้มือถือเองนะ
ครับ
<laughs> อ่า
ฮะ คือระบบนี้ออกแบบไว้เป็นสื่อกลางเหมือนที่ทางคุณหมอบอกอธิบายเนี่ยครับเป็นสื่อกลางระหว่างโรงเรียนกับผู้ปกครอง
ครับ ครับ
นะครับในการให้ข้อมูลเด็กในการข้อมูล
ใช่
อ๋อครับ
สื่อสารกัน
แล้วก็
หมายว่าพอไปถึงอยู่ที่บ้านเนี่ยสื่อตรงนี้กับผู้ปกครองเอาไปใช้กันที่บ้านได้
ได้ครับ
ใช่ครับครับครับ
กับเด็กด้วย
ผู้
เด็กด้วย
อืม
ปกครองเนี่ยจะสามารถดูกิจกรรมของเด็กที่โรงเรียนได้
อ่า
เช่นเด็ก
อ๋อ
มาเรียนหนังสือเด็กรับประทานอาหาร
ครับครับ
ครับ
ผู้ปกครองเนี่ยเขาก็รู้สึกว่าเป็นเรื่องที่ดีเขา
อืม
ครับ
จะสามารถดูแลลูกขณะที่เขาไปทำงานได้
ครับ หมายถึงว่ามี CCTV ในการดู
มี
ครับ
มี
มีรูปถ่ายครับ
ผ่านมือถืออาจารย์
เอามีรูปถ่าย
คือในแอปพลิเคชันเนี่ยเราเคยเจอเราเคยได้ยินข่าวใช่ไหมครับว่ามีข่าวเรื่องนักเรียนเด็กเนี่ยทานอาหารกลางวันที่ไม่ได้คุณภาพ
อืมอืม
อย่างเงี้ยครับ
ครับครับ
ระบบเนี่ยก็ถูกออกแบบมาให้ครูเนี่ยถ่ายรูป
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็ ส่งเข้าไปในแอปผู้ปกครองรู้เลยครับว่าแต่ละวันเนี่ยลูกทานอะไร
อืม ครับ
นอนหลับไหมช่วงเวลาไหนถึงเวลาไหนอะไรอย่างเงี้ยครับแต่
ครับ
CCTV ที่จะถ่ายทอดสดหรืออะไรเงี้ยยังมีความเป็น ยังมีเรื่อง
เป็นข้อจำกัดอยู่
ข้อจำกัดอยู่ที่ยังทำไม่ได้นะตอนนี้ครับ
<laughs> ครับ อ๋อครับครับ
ซึ่งจริงๆตอนที่เราลง พื้นที่ครั้งแรกเนี่ยได้มีการพูดคุยกับทั้งคุณครู
ครับ ครับ
ผู้ปกครองแล้วก็เด็ก
ครับ
ทำให้เราเอาสิ่งที่อยากเขาต้องการเนี่ยมา develop
ครับ ครับ
มาอยู่ในแอปพลิเคชันและซึ่งปัจจุบันเนี่ยเราก็ได้ให้แอปพลิเคชันเนี่ยลงไปใช้
อืม ครับ
ในพื้นที่แล้ว
ครับ
ก็เป็นผลลัพธ์ที่ดีนะครับนะผู้ปกครองก็เข้ามาดูได้คุณครูก็ใช้ตัวนี้เป็นสื่อการเรียนการสอนได้
ครับ ครับ อืม ครับ
ก็คิดว่าเกิดประโยชน์ภาพรวมในการพัฒนาทั้งองค์กรครับ
ครับ ครับแน่นอนนะครับพอมีกระบวนการเนี่ย เรามีตัววัดการเปลี่ยนแปลงไหมครับจากนับหนึ่งไปถึงไอ้สุดท้ายแล้วอ๋อมีการเปลี่ยนแปลงในเชิงที่ว่ามันมีส่วนส่งผลต่อเรื่องของคุณภาพ
ต้องเรียนว่าอันดับแรกจากการที่เราลงไปดูผลจากการที่เราใช้มาประมาณ 1-2 เดือน
ครับ
นะครับอันดับแรกก็คือที่เห็นผลชัดเจนก็คือการวัดปริมาณฝุ่น ซึ่งอาจารย์กิตเรียนไปแล้วนะครับปริมาณฝุ่นเนี่ยลดลง
อ่า ครับ ครับครับ
ชัดเจน
อืม
สิ่งที่เรากังวลมากกว่านั้นคือจะมีปัญหาเรื่องค่าไฟไหม
อ๋อค่าไฟ
ก็ปรากฏว่าเดี๋ยวอาจารย์กิตจะอธิบายว่าไม่ได้ใช้ปริมาณไฟอะไรเยอะไม่ได้มีผลในเรื่องของ
ครับ ครับ
ค่าไฟ
ค่าใช้จ่ายอะไรเพิ่มขึ้น
ค่าใช้จ่ายไม่มีผลนะครับแล้วก็จากการที่คุณครูได้สอนให้เด็กดู
ครับครับ
การใช้แอปพลิเคชันเด็กมีความสุขมากขึ้น
อืมเด็กดูเองหรือเปล่า
เด็ก เด็กดูครับเด็กดูเองครับ
เออเหรอโอ้เด็กไม่ถึง3 ขวบเก่งนะ
ก็จะคือมันเป็นเหมือนเอาเกมเข้าไปด้วยครับเรามีพัฒนาเกมไปด้วย
<laughs> อ๋อพัฒนาในรูปแบบให้เด็กง่าย
ใช่ครับ
อย่างเช่นการมีส่วนร่วมประชาธิปไตยก็คือเคารพการอยู่ร่วมกันในสังคม
ขึ้น เออเออ
เราสอนให้เขาเข้าคิว
เออ
การเข้าคิวรับอาหารหรือว่าการ
อ๋อ
ใช่ใช่
คัดแยกขยะ
เป็น
มันเป็นเกมด้วยฮะเด็กก็เห็นก็สนุกสนานในการ
อ่าอ่า
ใครแยกขยะได้มากได้คะแนนมากเขาก็สนุกกับการเล่นเกมแล้วก็ผู้ปกครองส่วนเขาว่าปลูกฝังเรื่องการมีส่วนร่วมประชาธิปไตยก็จะให้ผู้ปกครองกับคุณครูเป็นส่วนใหญ่แล้วก็ไปถ่ายทอดต่อที่บ้านด้วย
อ่าอ่า ครับ ครับ ครับ
ทั้งเรื่องการแยกขยะทั้งเรื่องการเข้าคิวการตรงต่อเวลาต้องนอนเป็นเวลาทานเป็นเวลาเงี้ยก็คือปลูกฝังกันแต่เด็กให้เขามีความรับผิดชอบ
เออ ครับ ครับ ครับหมายความ
ครับอย่าง
ครับครับ
ว่า
ประมาณนี้ฮะเป็นพื้นฐานนะ
เอาประชาธิปไตยการมีส่วนร่วมแฝงเข้าไปในเกม
แฝงเข้าไป
ครับครับ
ใช่ครับ
ในเกมด้วยครับ
ครับครับ
ทำให้สื่อในการรับง่ายขึ้น
ในแอป ครับ
ครับครับ
อ๋อ
อย่างเรื่องการประเมินเนี่ยครับอย่างที่ท่านถามเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญ
ครับ ครับ
อย่าง output หลักๆของงานเราเนี่ยครับมีอยู่ 2เรื่องก็คือเรื่องแอปพลิเคชันที่เรา
ครับ ครับ ครับ
ใช้เป็นสื่อกลางระหว่างโรงเรียนกับผู้ปกครองใช่ไหมครับ
ครับ
เรามีการติดตามมีการประเมินนะครับก็ไปสอบถามว่าใช้สะดวกไหมใช้มีติดขัดอะไรไหม
เออเออ ครับ อืมอืม
ทุกวันนี้ถึงแม้เรียนจบหลักสูตรแล้วยังต้องกลับตามกลับไปแก้กันอยู่เลยนะครับ
ครับ ครับครับ
แน่นอนระบบพวกนี้มันจะ มีความบกพร่องอยู่บ้างที่ต้องกลับไปดำเนินการให้มันใช้ได้สะดวกขึ้นอะไรเงี้ยครับแล้วก็ที่วัดชัดเจนเลยอย่างที่คุณหมอได้นำเรียนนะครับ
ครับ ครับ ครับ
ในห้องเรียนเนี่ยเรามีมิเตอร์วัดระบบฝุ่นข้อมูลฝุ่นว่าใช้แล้วเนี่ยฝุ่นลดลงมาเท่าไหร่อะไรยังไงเนี่ยซึ่งอันเนี้ยชัดเจนมากเป็นวิทยาศาสตร์ที่เราเห็นตัวเลขเปรียบเทียบค่ามาตรฐานได้ชัดเจนเราก็มีการประเมินออกมา
ครับ ครับ ครับ
ว่าสิ่งที่เราติดตั้งไปเนี่ยครับดำเนินการเนี่ย มีประสิทธิผล
มีการสอนให้เด็กอ่านพวกมิเตอร์อะไรบ้างไหม
ตัวนี้
เพิ่มได้เพิ่มได้
นะฮะตัวนี้เรายังให้เป็นระดับอาจารย์
ตัวเลข
อาจารย์ใช่ไหม
คุณครูครับคอยติดตามแต่เด็ก
ยังเล็กอยู่ฮะ
นึกว่าทำเป็นเกมแฝงการอ่านแฝงเข้าไปในเกมทำให้เด็กอ๋อมีทักษะเลย
อาจจะยัง อ๋อ ยัง ครับ
ครับ
นอกจากนี้จะนำเรียนว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราห่วงในเรื่องของการพัฒนาการเด็กด้วย
พัฒนาการสำคัญ
นะครับซึ่งเราได้เชื่อมต่อกับทางโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล แล้วก็โรงพยาบาลใกล้เคียงก็คือโรงพยาบาลราชพิพัฒน์
อ๋อ ครับครับ ครับครับ
นะครับจะมีเครือข่ายทีมแพทย์กับพยาบาลลงไปดูแลเรื่องพัฒนาการเด็ก
ครับ
อืมอืม
เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เนี่ยก็คิดว่าเราทำทุกมิติ
อืมครับ
นะครับเพื่อที่จะให้เด็กเนี่ยมาแล้วเนี่ยสุขภาพดี
ครับ
แล้วก็จากการที่สุ่มสำรวจคุณครูก็สังเกตว่าตั้งแต่ที่เราติดตั้งในเรื่องของห้องปลอดฝุ่นไปเนี่ยเด็กเป็นหวัดน้อยลง เด็กขาดเรียนน้อยลง
หมายถึงว่าเกณฑ์ในการวัดคุณภาพชีวิตเนี่ยเรื่องของไอ้สุขภาพนี่ก็เป็นหนึ่งในเกณฑ์ที่จังวัดด้วยใช่ไหมครับ
ครับ ดูด้วยครับ
โอ้แน่นอนครับ
อ๋อ
ผมดูด้วยครับท่านนะพยายามจะดูให้ครบทุกมิติครับท่านครับ
ครับ ครับครับ
ครับ
ครับ
ครับ ความถี่ของคณะลงไปกันบ่อยไหมครับครบชุดไหมครับหรือว่าส่วนเป็นส่วนใหญ่
ลงครับลงครับช่วงแรกเนี่ยเราลงเกือบทุกเดือน
ครับ
แล้วก็เวลาเราจัดกิจกรรมภาพรวมก็จะไปร่วมมือกันทั้งหมด
ครับครับ
ก็ได้รับความร่วมมือที่สำคัญคือตัวชุมชนแล้วก็คุณครูเนี่ยให้ความร่วมมือมากแล้วก็
เออ ครับ
ครับ
ผู้มีอุปการะคุณในท้องที่ก็มาช่วยเราครับอาจารย์
อืมอืม ชุมชนผู้ปกครองน่าจะ happy นะ
ครับคือ
ครับครับ
ครับท่าน
สมาชิกบ้านราชประสงค์เรามี16คนเนี่ยลงไปทุกคนอ่ะดูจากภาพที่เห็นนะ
อ๋อครับครับ
ครับครับ
คือส่วนใหญ่จะไปลงช่วงเก็บข้อมูลกันทุกเดือนนะ
ครับ ครับครับเอาทุกเดือนเลยเหรอ
แล้วก็ คือในช่วง
ใช่
สาม
ที่ศึกษาที่ช่วงที่
ครับ
ครับครับ
3-4 เดือนที่เราลงไปทำโครงการนะแล้วก็ไป
อืมครับครับ
ไปเจอ
แล้วก็สิ่งสำคัญที่อยากจะบอกว่างบประมาณใช้จ่ายเนี่ยอยู่ในงบประมาณที่ คิดว่ามีประสิทธิภาพมากขึ้นนะเพราะว่างบประมาณ
ของกลุ่มอย่างเดียวหรือว่าทางกทมสนับสนุนด้วย
เรา หมายถึงว่าถ้าทำไปต่อยอดจะนำเป็นโครงการนำร่องเนี่ยมันสามารถอยู่ในงบประมาณที่คิดว่าจับต้องได้นะครับคือว่างบประมาณไม่ได้สูงมากครับครับ
ครับ ครับครับ ครับครับครับ
จากวันที่เราเปิดตัวโครงการนะครับท่านรองผู้ว่าเนี่ยท่านมา
ครับ
ท่านรองสานนท์นะ
ท่านก็พร้อมที่จะให้
อ๋อ
อืม
ขยายโครงการนี้
ครับ
ออกไปยังเขตต่างๆท่านบอกว่าเฟสแรกเนี่ยจะให้เพิ่ม80แห่งครับ
อ๋อ ครับ
80 แห่งเลยฮะ80
อืม
แล้วก็ตอนนี้เนี่ยนอกจากกทมแล้วเนี่ยก็มีสมุทรปราการสนใจสมุทรปราการเนี่ยในพื้นที่ของ
ศูนย์ฮะ
ท้องถิ่น
ครับ
ก็มาขอรูปแบบเราเพื่อที่จะไปต่อยอดที่สมุทรปราการแล้วก็ผมก็จะไปลงที่นครปฐมต่อด้วยครับ
อ่า ครับครับ ครับอ๋อ
ขยายออกไปครับท่านครับ
ครับ
ครับครับ
ครับผมเสริมนิดนึงครับ
ครับ
งบประมาณที่ใช้ในการปรับปรุง
ครับ
ที่การใช้ในการพัฒนาเนี่ยส่วนหนึ่งครับมาจากภาคเอกชนในพื้นที่นะครับ
อ๋อ
เป็นการมีส่วนร่วมรูปแบบหนึ่งซึ่งเป็นไตรภาคีที่คิดว่ามันจะทำให้ระบบนี้ยั่งมีความ
ไตรภาคีฮะ
ครับครับ
ยั่งยืน ครับก็มีการ เอกชนเนี่ยมีบริจาคมาเพื่อดำเนินโครงการนี้ส่วนหนึ่งด้วย
อืมอืมอืม
ครับ
ครับเรียกว่า เป็น sandbox
ครับ
ที่น่าสนใจ
แซนด์บ็อก
ครับผม
เพราะ
ครับ
ผลลัพธ์คือมันไปสร้างคุณภาพ
เด็กเล็กเลยครับท่าน
ของเยาวชนเลย
ครับใช่ครับ
เยาวชนนะ
ครับอืมครับ แล้วหลังจากที่จบโครงการแล้วเนี่ย การไปนำเสนอต่อพระปกเกล้าก็ได้ครบตามตัวชี้วัดที่ได้นำเสนอเมื่อกี้
ครบหมดครับ
ครับ
ครบหมดนะครับ
ใช่ไหมครับ
ครับ
อืมมีข้อคอมเมนต์อะไรเพิ่มเติมว่ากทมอยากที่ไปต่อยอดอะไรไหม
นอกจากนั้นยัง จริงๆต้องเรียนว่าทางกรุงเทพมหานครเนี่ยได้ตั้งคณะทำงาน
ครับ
อืม
อ๋อมีคณะทำงานของกรุงเทพด้วยอ๋อ
ทำเรื่องนี้ขึ้นมาเลยโดยมีเรา
ครับ
16 คนเนี่ยอยู่ในคณะทำงานพัฒนาศูนย์เด็กเล็กของกรุงเทพมหานครนะครับซึ่งมีทางทีมของท่านรองปลัด
ครับครับ ครับ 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 เออ
นะครับเป็นประธานอยู่ซึ่งคิดว่าโครงการนี้น่าจะเดินต่อเนื่องได้
ครับครับ ครับ ครับ
และเราก็คงจะเข้าไปติดตามดูแลเรื่องความต่อเนื่องต่อครับท่าน
อ๋อยังมี
ครับ
ถึงแม้ว่าจบ
ยังมีอยู่ครับท่าน
ต่อเนื่อง
ไปแล้วการติดตามยังอยู่
ครับยังมี
ในกลุ่มอยู่เป้าหมายกลุ่มที่จะต้องดำเนินการต่อเนื่อง
ครับใช่ครับ
ครับ
คือตัวชี้วัด
ครับ
ข้อคอมเมนต์ข้อหนึ่งครับคือเรื่องของความยั่งยืน
ครับครับ ความยั่งยืนอ๋อนี่ตัวนี้วัดสำคัญ
ที่พระปกเกล้าคอมเมนต์ ใช่ครับเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่จะประเมินได้ว่าโครงการนี้ประสบความสำเร็จหรือไม่เนี่ยก็ดูว่าสิ่งที่เราทำไปเนี่ยครับ
<laughs> ครับ ครับ ครับ
มีการดำเนินการต่อยอดได้นำไปต่อยอด
ใช่ครับ
ครับ
ได้นำไปขยายผล
ครับ อืม
หรือแม้แต่โครงการที่ทำอยู่
ครับ
ในพื้นที่นำร่องเนี่ยครับยังมีการดำเนินการอยู่อย่างต่อเนื่องแค่ไหน
คือ ครับ
นะครับนี่ก็เป็นเหตุว่าทำไมระบบเราต้องออกแบบมาให้มีความประหยัดที่สุด
ครับอืมอืม
ครับ
ค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษาน้อยที่สุดนะครับแล้วก็มีการใช้ง่ายที่สุด
ครับครับอืม ครับ
ดูคนใน คนที่มีส่วนเกี่ยวข้องเนี่ยก็สามารถดำเนินการใช้ได้สะดวกอะไรประมาณนี้ครับก็เป็น
ครับ ครับ คือผมฟังดูแล้วเหมือนหัวใจสำคัญอยู่ที่การไปขยายนี่คือการ
เกณฑ์ข้อหนึ่ง
ใช่ครับ
การไป
สร้างความยั่งยืน
สำคัญที่สุด
ขยายผล
ใช่ไหม
ครับ
ใช่ครับ
ครับ
ขยาย
ขยาย
ครับ
อืมครับ
ผลต่อซึ่ง ทางผู้บัญชาการของท่านรองผู้ว่าก็ ก็ท่านก็พูดว่า
ครับ
อย่างน้อยก็80 ศูนย์ที่จะนำไปนำร่องต่อได้เลยครับ
ครับ
แล้วก็มีในข้อบัญญัติของกทมด้วยที่เรา
ครับ
อ๋อเป็นข้อบัญญัติด้วย
ไปนำเสนอใช่ว่าที่โครงการทำขึ้นมาเนี่ยขอให้ปรับปรุงหรือว่านำเสนอข้อบัญญัติให้อยู่ในตรงนี้จะได้
ครับ ครับ ครับ
หรือว่าเป็นสิ่งที่สามารถดำเนินการได้เพื่อความมั่นใจครับครับ
ครับครับ โอ้กำลังคุยสนุกเลยครับท่านผู้ชม
ครับ
เวลาหมดแล้วอยากจะให้ทั้ง3ท่านฝากถึงท่านผู้ชมต่อ กิจการหรือโครงการดีๆท่านละ1 นาทีเชิญเลยครับ
ครับก็โครงการของปปร28บ้านราชประสงค์นะครับก็เห็นความสำคัญของเด็กในวัยก่อนเรียนนะครับเพราะว่าเด็กในช่วงวัยนี้เป็นวัยที่สำคัญต่อการพัฒนาการนะครับเราเห็นถึงความสำคัญของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กซึ่งยังขาดแคลนบุคลากรขาดเครื่องไม้เครื่องมือขาดสิ่งอำนวยความสะดวกก็เลยต้องมาช่วยกันพัฒนาเพื่อยกระดับนวัตกรรมเพื่อให้เกิดคุณภาพชีวิตที่ดีรวมทั้งการบริหารจัดการแล้วก็เน้นเรื่องการมีส่วนร่วมทั้ง ผู้ปกครองทั้งครูแล้วก็เด็ก ก่อนเรียนนะครับเพื่อที่จะให้ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กของกรุงเทพมหานครหรือว่าศูนย์อื่นที่นำไป ขยายผลต่อยอดเพื่อให้เกิดการพัฒนาที่ยั่งยืนต่อไปครับ
ครับเชิญเลยครับ
ครับ ในส่วนที่ผมได้ในคณะทำงานที่เราได้ลงพื้นที่เนี่ยครับเราพบปัญหาอย่างหนึ่งที่เราพบว่ายังขาดการบูรณาการในการพัฒนาศูนย์พัฒนาเด็กเล็กอยู่ เราจะเห็นว่าในระดับการศึกษาที่สูงขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นประถมมัธยมหรือมหาลัยเนี่ยจะมีกระทรวงมีหน่วยงานที่รับผิดชอบเนี่ยหลักๆนี่ชัดเจนยกตัวอย่าง อุดมศึกษาก็มีกระทรวงอุตสาหกระทรวงอว มาระดับประถมระดับมัธยมก็มีกระทรวงศึกษาแต่พอเป็นระดับ พื้นฐานก่อนปฐมวัยอย่างเงี้ยครับศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเนี่ยก็บางทีก็เป็นเรื่องของท้องถิ่นบางทีก็เป็นเรื่องของกระทรวงศึกษาบางทีก็เป็นเรื่องของหน่วยงานอื่นแต่ยังขาดเจ้าภาพที่มีความชัดเจนในการดูแลและเป็นเจ้าภาพในการบูรณาการในการพัฒนาต่างๆเนี่ยครับก็อยากฝากว่าถ้าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยครับ ก็อยากให้มีการบูรณาการในส่วนของพัฒนาศูนย์เด็กเล็กซึ่งเป็นพื้นฐานสำคัญเลยครับของการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ก็อยากให้เน้นความสำคัญในเรื่องนี้ให้มากขึ้นครับ
ครับเชิญเลยครับ
ครับก็ต้องนำเรียนว่าเด็กในช่วง0ถึง6ปีที่เรียกว่าปฐมวัยนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่มีความสำคัญมากนะครับเพราะฉะนั้นการดูแลเอาใจใส่ให้เกิดการเรียนรู้ที่ถูกต้องแล้วเป็นระบบนะครับตั้งแต่ที่บ้านต่อมายังศูนย์เด็กเล็กเนี่ยจนกระทั่งเข้าอนุบาลและเรียนต่อเนื่องไปเนี่ยมีความสำคัญอย่างสูงสำหรับพัฒนาการนะครับผมคิดว่าการเอาใจใส่ที่ดีและการบูรณาการร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันทุกภาคส่วนจะทำให้เด็กไทยในอนาคตนั้นเติบโตขึ้นไปมีคุณภาพและเป็นพลเมืองที่ดีของประชาชนไทยครับขอบพระคุณครับ
ครับ ครับท่านผู้ชมครับก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งสาระของรายการคิดดีสังคมดีนะครับซึ่ง สาระดีๆอย่างนี้ก็มาจากผลงานของนักศึกษาหลักสูตรปปลรุ่นที่28นะครับสถาบันพระปกเกล้าวันนี้ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างมากนะครับ
ขอบคุณครับ
ท่านผู้ชมสามารถติดตามรายการคิดดีสังคมดีได้ทางสถานีโทรทัศน์ TNN 2 True Vision 784 Facebook Instagram แล้วก็ YouTube วันนี้ต้องขอกราบลาท่านผู้ชมแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ
ทำไมน้ำดื่มสิงห์ถึงมีรสชาติไม่เหมือนใคร นั่นเพราะทุกหยดของน้ำดื่มสิงห์ผ่านเทคโนโลยี Smart Micro Filter จึงสะอาดมั่นใจ รสชาติที่คุณรู้สึกคือรสชาติที่ใช่ น้ำดื่มสิงห์น้ำเปล่าที่ไม่เปล่าประโยชน์